คำว่า不好และ好不แตกต่างกันยังไง ไปตรงๆได้ไหม และ好不容易ล่ะคะ ถ้าใครอยากรู้เรามาดูด้วยกันเลยค่ะ จะเข้าใจความพูดของคนจีนชัดเจนกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเ点赞分享ก่อนนะคะ不好แปลว่าอะไร
แปลว่าไม่ดีใช่ไหมคะเราซื้อ
No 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 วันนี้นะคะ不好ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ แปลว่ายากค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ不好做这个工作不好做งานนี้ทำยากค่ะ不好写这篇文章不好写บทความนี้เขียนยากค่ะ不好明白他的话不好明白คำพูดของเขาเข้าใจยากค่ะ不好学这门课不好学วิชานี้เรียนยากค่ะ เห็นไหมคะ เวลานี้นะคะ不好ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะ แปลว่ายากค่ะ ข้างหลังจะต่อด้วยอะไรคะต่อด้วยกริยาค่ะ แล้ว好不ล่ะคะ
แปลว่าดีไม่หรือเปล่าคะเราซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ บอกแล้วห้ามไปตรง นี่เป็นอีกคำหนึ่งนะคะที่ชอบงงกัน แต่คนจีนพูดบ่อยๆค่ะ คำนี้แปลว่ามากค่ะ หมายถึงมีระดับเข้มข้นสูง จะแสดงน้ำเสียงอุทานค่ะ
ไหนเราซื้อบอกว่าห่าวตัวเดียวแปลว่ามากไม่ใช่หรอคะทำไมพอเติมปู้แล้วก็แปลว่ามากเหมือนกันล่ะคะ
ใช่ค่ะ จะ好หรือ好不ข้างหลังต่อด้วย adjective นะคะ จะแปลว่ามากทั้งคู่ค่ะ งงไหมคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ好不热闹คึกคักมาก春节期间街上好不热闹好不漂亮สวยมาก来参加晚会的人好不漂亮好不高兴ดีใจมาก收到你的信我好不高兴แต่ระวังนะคะ ถ้าใช้กับคำว่า容易ไม่ว่าจะเป็น好不หรือ好จะเป็นความหมายปฏิเสธ ก็คือ不容易แปลว่าไม่ง่าย ยากค่ะ เช่น我好不容易才找到你的家กว่าฉันจะหาบ้านของเธอเจอยากมากเลยค่ะ我好容易才考上大学กว่าฉันจะติดมหาลัยยากมากเลยนะคะ听了半天好容易才听懂他说什么ฟังตั้งนานกว่าจะเข้าใจว่าเขาพูดอะไร เป็นยังไงบ้าง เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ中文真好学一点都不难对不对บ๊ายบาย。